ให้เล่นเต็มที่นะเพราะนี่การซ้อมลองนะครับเอาเปิดวงแล้วเพลงนั่นก่อนแล้วก็เริ่มจริงเลย
ไอ้วันนี้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้มันต้องถ่าย
นะ เอาพร้อม บอกน้องดิ เปิดวงแล้วก็เพลงเอาเปิดวงซ้อมก่อนแล้วก็เพลงนั้นแล้วก็เอาจริงเลยเร็วลองก่อนเร็ว เล่นพร้อมดีมาก เร็วเต็มที่เลย
ครับ กับการแสดง ลำพื้นบ้านได้น้ำบัดนี้
ดูจังหวะด้วย ไวไว
ครับตอนนี้ขบวนแห่ สังฆานุกรทั้งสี่นะครับ ก็เข้าสู่บริเวณพระวิหารอัครเทวดาพิคันทะแร่แล้วนะครับ เป็นคณะฟ้อนรำจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟท่าแร่ แม่สวยงามมากนะครับพร้อมเพรียงกันมาก ก็เข้าสู่บริเวณงานนะครับพี่น้องก็ขอเชิญเลยนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับ มารวมกันที่หน้าอาสนวิหารนะครับ หน้าประตูเข้านะครับก็มีขบวนฟ้อนรำจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟเข้า ท่าแร่นะครับได้เป็นขบวนฟ้อนรำนำขบวนแห่รถบุษบกนะครับ บรรดาสังฆานุกรทั้งสี่นะครับ พอเริ่มจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟท่าแร่คือท่าแร่นะครับเซนต์โยเซฟท่าแร่นะครับผู้ในการ ผู้ในการการแสดงเซอร์เซลาดีละเกตนะครับผู้ในการโรงเรียนเซนต์โยเซฟท่าแร่ผู้ฝึกสอนนักแสดงนะครับคุณครูนิตยาปัสสาวโกนะครับคุณครูรมมรินะครับอภิราชนะครับคุณครูไพโรจน์โคตรกำกับนะครับและก็ ผู้บริหารโรงเรียนเซนต์โยเซฟท่าแร่นะครับให้การสนับสนุนนะครับชมการแสดงได้หน้าบัดนี้เลยครับ ขอเสียงหน่อยครับ อ้าวนะครับ อ้าวนี่ครับ เชิญเลยเนาะขึ้นมาเนาะ
เคครับเยี่ยมเลยครับ
เอาเข้ามาได้ก่อน
แล้ว ไม่จะแห่มาเนี่ยเล่นสดบอกเล่นสดมาบอกแล้ว
ประธานในพิธีนะครับแล้วก็พระคุณเจ้ายังเป็นประธานสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทยด้วยนะครับถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงลูกหลานชาวโรงเรียนเซนต์โยเซฟท่าแร่นะครับในวันนี้นะครับได้รับของรางวัลนะครับได้รับกำลังใจจากพระคุณเจ้านะครับเชิญเลยนะครับตัวแทนทั้งสี่สิบเลยนะครับ โอ้โหเป็นประทับภาพที่ประทับใจมากนะครับ
มันแน่ตอนเย็น
นี่นะครับเป็นขวัญกำลังใจสร้างกำลังใจให้กับเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ เยาวชนเป็นทั้ง อดีตเป็นทั้งปัจจุบันและเป็นทั้งอนาคตในการบริหารบ้านเมืองนะครับในการเป็นผู้นำต่อไปนะครับพระเจ้าก็มอบขวัญกำลังใจให้กับลูกหลานนะครับนักเรียนจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟท่าแร่นะครับ โอ้โหประทับใจมากครับ นะครับ นะครับแล้วก็พอที่จะบันทึกภาพนะครับ พร้อมนะครับเข้าสู่พิธีบูชาขอพระคุณนะครับ บันทึกภาพพร้อมกับพระคุณเจ้าพร้อมกับสังฆนิกร ทั้งสี่นะครับและก็อีกไม่กี่ ชั่วโมงนะครับเราก็จะได้พระสงฆ์ใหม่แล้วนะครับพร้อมกับลูกหลานก็มาที่จน
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง
เหนื่อยครับโอ้โห เล่นซะแบบ ผมเนี่ยหายใจไม่ทันเลยหิวข้าวครับ
พอไหมพรุ่งนี้พอไหม
ไม่พร้อมครับ
ดีดีดี
โซโซเอาโจจินะ
โจจินะ
ไม่เอา
โจจินะเราถูกแล้ว
เออโจจินะก็ถูกแล้วเนาะ
ครับของครับโจจินะในตำนาน
หมดหรือยังเอาฟิล
ขอบคุณครับ
คุณครูได้สั่ง
จ่ายค่าเรียนซัมเมอร์
เออนี่แหละ
จ่ายค่าเรียนส้มเสริมตังค์หมดเลย
ใช่นี่แหละเอาให้ครูเอาให้ครูลงครูให้โหลดได้สั่ง เออ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างเหนื่อยไหมซ้อมทั้งวันเลย
สั่งมาแล้วสั่งมาแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
ขวาหน่อยครูขอแปรแถวอีกรอบเป็นลมแล้วค่ะ พอเถอะค่ะเหนื่อยเพื่อนเขา
อย่าให้พยายามอย่าให้กินน้ำเย็น
สู้ไหมสู้ไหมสู้ไหม
ถ้าแต่งเป็นอะไรแต่งกินมันก่อนเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้
รู้จัก
เป็นไรเป็นไร เป็นไร ขาเจ็บตรงไหน เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บแป๊บ โอเค ครับ โอ้ สภาพแต่ละคน ยังไงบ้างไง โชว์ลีลาสุดยอดอ่ะไหวไหมพรุ่งนี้ ไหวนี่คืออะไร นอนนะตอนเย็นนอนนะอย่าแกล้งกันนะ ไม่ครับพี่เอ็มสแลบเบด
จำจำตำแหน่งตัวเองไว้ แล้วไปเลย ไปได้แล้ว ชูแล้วความสามารถ และทีนี้เอาเอาทุกอย่างเนี่ยไปเก็บไว้ มุมตรงนู้นตรงวัดน้อย
ลงบันไดเลยก็เลี้ยวไปทางซ้ายนิดนึง
ไม่ลอยผมล่ะ ไม่ลอยผมล่ะ ไม่เสียทีไรทีไรเพิ่มเงินไม่ได้หน่อย
เป็นไงบ้างมือกีตาร์ครับ
อ่ะเดี๋ยวกินเสร็จเครื่อง เดี๋ยวมือเขาต้องแบ่งเป็นทีเป็นสอง สองเซต เซตหนึ่งไปครับขบวนเซตหนึ่งถ้าขบวนมากใกล้ๆนี่เข้าเข้าไปเล่นเลย
เอาพวกที่
เอาพวกที่มันสำคัญก่อน
โอ้ยอย่าว่าแบบนั้น มันทำร้ายจิตใจ
เอาพวกที่ ตัวอะไรกูจะพูดว่าอย่างไงวะเนี่ย
ชุดเล็กชุดเล็กชุดเล็ก
ก่อนเออเอาหลักๆไอ้ลองได้เลยขอทำลายกันละลองลอง
เอาว่าหน้านี่
เดี๋ยวกูขึ้น เดี๋ยวจะไปคุยกันอยู่โรงเรียน
เอาคุยอยู่นี่เลยมันพอดีกินน้ำนี่นะ
พอดีถ่ายวิดีโอด้วยคุยคุยเลย
คุยเลยเอาวันสัน เดี๋ยวนายเติ้ลมาประจำอยู่ตรงนี้ ในนี้จำอยู่ตรงนี้ มือพิณประจำอยู่นี่ มือเบสอยู่นี่ก่อน เย้
โคลาง โคลางกับ
ประจำ
กอง
จำอยู่นี่
พวกพวกเป็นตีกอง
โบราณเอาโอ้อันเอาบอพื้นแห่
ใช่แห่พ่อพ่อขบวนมาปุ๊บ มาไกลเฮาเฮาแบบจวดทางนี้เลยเข้าใจไหม
ทางนั้นก็ยุดบ่ครับ
ทางนั้นก็หยุดจะเล่นตามจังหวะนี้เลยบัดนี้ เล่นตามจังหวะตรงตรงนี้เลย ฟังจังหวะตรงนั้นมากแล้วเฮาก็เล่นตามจังหวะให้มันเข้ากันได้
ผมผมต้องไปแห่
เออไปแห่ก่อน
บัณฑิต นะ
ของล่างก็ไปแห่ก่อน
พินเบสครับ
พินเบสกอง
ชาชิง
ชาบ
เอาไป
โอ้ยชาบไปพุ่นเบิร์ดเออแล้วก็เวลาเขาเข้าจังหวะขึ้นตัวนี้แล้วก็ตีให้เข้าตรงนี้เลย
เอ้ยขอนำเนื้อมือ
มาแล้วก็ค่อยมา
โจ้มึงก็ไป ไปคุม
บิน
สามตัวก็พอแล้วอยู่นี่
นะ
แม่ผมบอก
โคตรไปม้วนวะ
สำคัญสำคัญ
ไทยทางพี่หายใจเศร้าเข้าเศร้าเข้าแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งซองเทื่อแล้ว
เร็วจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะวันนี้เนี่ยนะดีมากเลยลูก
<laughs> มุกเดิม
ตรงไหนเรา
อุ้ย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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นข้างบนข้างบนมีอะไรครับ
เอาเก็บไปให้อยู่โรงเรียนไปได้
ตึกได้ตรงหน้าสาธารณะ
กินเสร็จแล้ว มูฟของให้มันเป็นระเบียบนะตรงนั้น เอาเข้าไปไว้ตรงนั้น เดี๋ยวค่อยไปคุยกันที่นู่นกินข้าวก่อน
นี่นี่นี่
อ๋ออย่าเดินหนีดิอย่าเดินหนี เป็นไงบ้างครับวันนี้
เหนื่อยมากครับ
ซ้อมกี่วันแล้ว
สี่วันสุดท้ายครับ
เสีย โดดเรียนไปซ้อมหรือเปล่า เต็มใจไหมเต็มใจ
ประมาณนั้นแหละ
พรุ่งนี้เต็มที่ไหมครับพรุ่งนี้
ไม่ทราบครับ
ขอด้วยความมั่นใจให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ สำหรับการซ้อมที่ผ่านมาทั้งหมด
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
โอ้สิบเปอร์เซ็นต์นี่คือ
พร้อมครับ
<laughs> โอเคครับ
ไม่พอ
สู้ครับสองนิ้วหน่อยสองนิ้วหน่อยโอเค
ไม่ไหวแล้วครับ อย่าเพิ่งถ่ายกูเลยตอนนี้
อ้าวอย่าด่าให้พูดเพราะๆหน่อย
อ๋อยิ่งห้ามยิ่งยุนะฮะ นะครับ
ครับ พรุ่งนี้พร้อมไหมพรุ่งนี้พร้อมไหม เต็มที่ จะทำให้ออกมาดีที่สุด
อันนี้มาตรงนี้ เออแล้วข้างหลังก็เดินตามเดินเข้านี่ แถวตรงแล้วลูกแถวตรงแล้วท่านี้ ฟังนะนะนะขยายนิดนึงค่ะลูกต้องไปนิดนึงค่ะขยับค่ะ ค่ะออก
ต้องลงให้หนูอยู่ใจอยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงนี้
แถวต่อไป
น้ำเดินไหม
เขาผู้ชายก็จะขึ้นด้วยค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
อะไร
อาเพื่อนค่ะอะไร ไหน เป็นโยนวัดหัว
เอาแล้วจะกลับก่อนใช่ไหมลูก
พอไหมพอไหม
บ๊ายบายค่ะ นางรำไหน
อ่านวิดีโอเหรอ
เอาไหมที่เรานางรำ
พรุ่งนี้เจอกันนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
สองรอบเหรอคะ
สองเที่ยวเที่ยวสองเที่ยว
ผู้ค้าสองครั้งค่ะสองเที่ยวค่ะ
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เชิญค่ะ
ทำไมไม่อยากขึ้นรถกันวะ ไม่ค่อยมีใครได้ขึ้นนะคันนี้เลย
เชิญค่ะวัดวัดเซนโยค่ะวัดเซนโย เตรียมหน่อยเนาะ บิ๊ก ขึ้นแล้วไหนบัณฑิต ตรงนี้ค่ะเชิญค่ะ
ขึ้นเลยครับเข้าไปเลย โอ้ยไม่เข้าไปเลย
เช้านี้เบียร์เบียร์ขึ้นมาเพื่อนเพื่อนมันอยู่ตรงนี้ ค่ะ
จะขอ
ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
บาย
ไม่เดี๋ยวพี่ไปนั่ง
เจ้ามันต้องขึ้นยอดเต็ม เอาเลยเอาเดี๋ยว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 
นี่ไม่กลับรถเขากลับ
หลังคาครับเนี่ยหลังคาว่างอยู่ครับ
ต้องไปเจอไปกินข้าวพร้อมกัน
อยู่ต่อเลยได้ไหม
ไป
ก็กลับไปโรงเรียนก่อน
ก็ไปกินข้าวเขาเตรียมข้าวไว้ให้ ตอนเนี้ยจะทุ่ม
ยังยังยัง
เฮ้ยอย่าให้เกิน
ครับ
เจอกันอยู่โรงเรียน
ครับตอนนี้ร้านไม่ยากเพราะว่า
ผมนึงครับ
สนใจเลยอ่ะ
ผมโจ้ดิวะลืมแล้ว เอาโจ้ดิ โจ้กินกับตู้ดิ
คอยดูดิ ปิด
สัญญากูนะเว้ย อย่าไปถ่ายที่ไหนอีก
ไม่อะไม่